สักนิดหน่อย เมื่อวานนี้ เพจเฟซบุ๊กข่าวคนนนท์โพสต์คลิปชายคนหนึ่ง ขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนศรโบกมือไปมาบางช่วงลุกขึ้นยืนบนรถมอเตอร์ไซค์ โชว์มือในโทรศัพท์มือถือ ขับขี่หวาดเสียวเหมือนกำลังไลฟ์หรือถ่ายอะไรบางประการเนี่ย
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมสวนมาแบบนี้เลยภาพนี้น่ากลัวมาก นี่ค่ะ
นี่ย้อนศรนะครับ
ดูนะคะแล้วก็ยืนชูมือขึ้นแล้วในมือเนี่ยถือโทรศัพท์มือถือ
นี่
น่าจะหลอนยาอะไร
นะ
เนี่ยค่ะ
เอาเข้าไป
ดูครับ
แล้วระยะยาวด้วย
สะพานพระนั่งเกล้า
หมายถึงทางไกล
หลายกิโลอะค่ะ คือตั้งแต่ถนนใหญ่ขึ้นไปบนสะพานนะคะถนนรัตนาธิเบศรไปสะพานพระนั่งเกล้าไปแยกบางพลูค่ะ
โอ้ยโดนจนได้
ยาวๆไปแบบนี้เลยย้อนศร
ท่านผู้ชม อันนี้มุมหนึ่ง มีหลายมุมเลยทีเดียว เพราะยาวขนาดนี้ใครก็ต้องเห็น
ค่ะ
แล้วอดไม่ไหวหรอกที่จะถ่าย
แล้วก็หักหลบกันวุ่นเลยนะคะ
นี่ ต้องนึกภาพคนขับรถมาบนถนน นี่อันนี้กล้องหน้ารถ
เนี่ย
นี่ ท่านผู้ชมนี่ โอ้โห นั่น
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
นั่น แล้วย้อนศรแบบแหวกเลยแล้วไม่ได้ช้าเลย
ค่ะ
เร็วซะด้วยนี่เห็นไหม นักข่าวลงพื้นที่ตรงสถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงไซมะ ซึ่งได้เป็นจุดแรกที่ชายปริศนาคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนศร ถามคน
น่าจะหลอนยา
คนหนึ่งที่ถ่ายคลิปบอกว่ายังไง
บอกขับรถอยู่ตรงถนนรัตนาธิเบศรนะคะช่วงสถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงสถานีไซม้าแล้วอยู่ดีๆผู้ชายคนนี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนศรลงมาจากสะพานพระนั่งเกล้า
สะพานพระนั่งเกล้า
ลักษณะก็คือคล้ายๆกับหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายวิดีโอหรือไม่ก็กำลังไลฟ์อยู่อะค่ะ
โอ้ยโดนจนได้
ผู้คนบนท้องถนนรถราหักหลบต้องหลีกทางให้ผู้ชายคนนี้ตัวท่านนี้ที่พูดกับนักข่าวของเราบอกเธอขับอยู่เลนขวาจะมุ่งหน้าไปทางแครายทีแรกคิดว่ามันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นข้างหน้าหรือเปล่าชายคนนี้
เหมือนเขาวิ่งมาขอทางให้ไปช่วย
ค่ะปรากฏ
ปรากฏพอไปถึงข้างหน้าก็ไม่มีอะไรนี่
ใช่ก็เลยงงอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วมันน่ากลัวมากนะคะน่ากลัวทั้งเขาน่ากลัวทั้งเราอะค่ะ
คือหนึ่งย้อนศรสองขี่มอเตอร์ไซค์มือเดียวสามใช้ความเร็วสี่บางช่วงยืนอีก
ค่ะ
ตำรวจว่ายังไง
ผู้กำกับโรงพักรัตนาธิเบศรพันตำรวจเอกพิสุทธิ์ท่านบอกว่าเพิ่งจะทราบข้อมูลจากประชาชนที่โพสต์นี่แหละค่ะก็พบว่าก่อเหตุในพื้นที่รับผิดชอบของโรงพักรัตนาธิเบศรเป็นจุดแรก
แล้ว
ก็คือแสดงว่าข้ามไปท้องที่อื่นด้วยสั่งการให้ฝ่ายสืบสวนไล่กล้องวงจรปิดค่ะอยู่ระหว่างการติดตัวชายคนนี้มาดำเนินคดีนะคะ
นี่
ยังไม่เจอตัว
หลอนเป็นเรื่องเป็นราวเลย